เปิดดวงทั้ง 12 ราศีปี 2569 แบบจัดเต็มครบทุกราศีอย่างละเอียด เปิดดวงชะตาการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ วิธีแก้เคล็ด และสีมงคลเสริมดวงในปีหน้า เตรียมรู้ชะตา ปรับชีวิต และตั้งรับในปีหน้าไปพร้อมๆกัน หมอดูชื่อดังกล่าวว่า ปี 2569 เป็นปีที่ดาวใหญ่มีพลังมากที่สุดในรอบ 12 ปี มีดาวแห่งโชค มีดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายดวง ที่จะส่งผลต่อชะตาของแต่ละราศีอย่างไรบ้าง เช็คดวง 2569 ไปด้วยกัน ราศีเมษ เรื่องการงานมีโอกาสเปลี่ยนงาน มีหลายปัจจัย เช่น ที่เดิมแต่ขยับปรับเปลี่ยนเจ้านายย้ายที่นั่ง หรือเปลี่ยนงานใหม่ที่ใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดี ช่วงเวลานาทีทอง มค กพ ดาวประจำราศีเมษส่งแสงมหาอุด มีพลัง อยากทำอะไรเรื่องการงานจะมีความสำเร็จ ได้รับการยอมรับที่ดี โชคลาภ พื้นฐานที่คิดไวทำไวใจร้อนกล้าได้กล้าเสีย จะส่งผลเสียมาสู่ตัวเรา ดวงดาวโชคลาภยังมี สามารถเพิ่มระดับความเสี่ยงได้ อยากลงทุนมีจังหวะมีโอกาสดีมากขึ้น การเงิน ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีความติดขัดเยอะ แต่ในปี 2569 การเงินดี แต่จังหวะดีจริงๆ จะเป็นเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ช่วงต้นปีต้องระวังและวางแผนไว้ เรื่องต้องเตือน มีความวุ่นวายภายในครอบครัว ต่อเติมบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ระวังเรื่องการเจ็บไข้ของผู้ใหญ่ในบ้าน เอาใจใส่หน่อยจะดี เคล็ดลับ จัดบ้านให้ดี ทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เหมาะกับการไปเสริมทิศนั้น แนะนำเชิงธรรมชาติ เอาใจกันหรือต้นไม้มาตั้ง หรือม้าสีแดง เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง สีมงคล เทา เทาอ่อน เสริมพลังเรื่องโชคลาภและการเงินให้ชาวเมษได้ ราศีพฤษภมีวาจาพาโชค เน้นเรื่องการขาย การติดต่อ มีโอกาสมีความสำเร็จ นายหน้า ตัวแทน พ่อค้าแม่ค้า เจอดาวแบบนี้ต้องเข้าสังคม ช่วยเรื่องพูดคุยการสื่อสารมีความสำเร็จ อยากปิดการขายปี 69 มีข่าวดีเยอะ หรือเน้นการเจรจา การสมัครงาน สอบสัมภาษณ์ ดวงดาวส่งผลดีไม่แพ้กัน เดือนมีนาคม ดาวประจำตัวอยู่ในจุดมีพลังมาก ส่งผลให้เราเป็นที่จับตามอง หรือได้รับการยอมรับเรื่องการทำงาน การงานอยู่ในเกณฑ์ดี คึกคัก มีโชคลาภ ช่วงครึ่งปีแรกอยู่เกณฑ์ดี พื้นฐานไม่ได้ชอบเสี่ยงโชคเท่าไหร่ แต่อาจจะมาในเรื่องของผลตอบแทนอะไรแบบนี้ได้ ปัญหาหรือการติดขัดการเงิน ปี 69 จะคลี่คลาย และมีการปรับเปลี่ยนไป ความรักลุ่มลุ่มดอนดอนครึ่งปีแรก คนมีคู่ดูแลปรับความเข้าใจ มีโอกาสไปเปลี่ยนบรรยากาศ ช่วยลดความแรงได้ เคล็ดลับเสริมดวง วาจาพาโชค ควรมีต้นไม้ปลูกในน้ำตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน เช่น ไผ่กวนอิม ให้ตั้งไว้ด้านซ้ายมือ เสริมโชค วาจาพาโชค เฮงปังมากขึ้น สีมงคล สีฟ้า เสริมพลังความมั่นใจ สีม่วง เสริมโชคลาภ ลาภลอย และสิ่งดีๆ ในปี 2569 ราศีเมถุน การเปิดทำสิ่งใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆ จังหวะดวงดาวที่ดีที่สุดยังอยู่ในราศีเมถุน การลงมือทำยิ่งมีผลสำเร็จ อะไรที่คิดไว้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรให้ลงมือทำ และมีโอกาสได้ทำ มีตัวช่วยการทำงานที่ดี ตำแหน่งใหม่ๆ การงานใหม่ๆ ผู้ใหญ่มอบหมายงานที่สำคัญให้ หรือบางคนหาความรู้เพิ่มเติม การเรียนต่อ การศึกษาต่อ ไทม์ไลน์นาทีทองดวงรุ่งมาก คือช่วงกพ69 อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป อย่ากลัวหรืออย่าคิดว่าเป็นเรื่องยาก คุณมีสติปัญญาและไหวพริบที่ดี ได้ใช้แน่นอน ความรักมีเกณฑ์สละโสด เจอตัวจริงหรือคนที่รักสุขงอมกำลังวางแผนมั่นหมาย มีจังหวะที่ดีลงหลักปักฐานได้ การเงิน จังหวะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี และดีขึ้นเรื่อยๆ และเฮงมากในช่วงครึ่งปีหลัง ต้องเตือนเรื่องภาระเยอะขึ้น งานหนัก รับผิดชอบเยอะ บางคนมีงานประจำ อาชีพเสริม มีหลายเรื่องต้องดำเนินการพร้อมกัน และคุณมีเกณฑ์เดินทางเยอะ จัดสรรชีวิตให้ลงตัว เคล็ดลับเสริมดวงด้วยการใช้สีมงคล ให้การเงินเฮงปังขึ้นไปอีก สีมงคล สีแดง สีชมพู ราศีกรกฎเป็นปีที่พลิกร้ายกลายดี เพราะในปี 68 เจอปัญหามาสารพัดเรื่อง ส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ สิ่งต่างๆที่ร้ายจะหมดไป ทุกอย่างจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยน อย่าคิดเยอะหรือคิดมากจากการคิดเล็กคิดน้อย เรื่องอื่นไม่น่ากังวลเท่าจิตใจของเรา ดวงดาวแสงสว่างเข้ามาแล้ว เส้นทางใหม่รอคุณอยู่ การงาน การโปรโมท เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสเกิดขึ้น อยากเปิดร้าน ย้ายงาน เรียนต่อหรือเริ่มต้น สามารถทำได้เลย หาข้อมูลได้เลย ดวงพีคนาทีทอง ช่วงเดือนกค ดวงดาวที่ดี มีพลัง ความรัก เป็นปีแห่งการสร้างครอบครัว คลี่คลายดี มีความสุข การเจ็บป่วยคนในบ้านจะมีการเปลี่ยนแปลง การเงินลุ้นเรื่องโชคลาภ พื้นฐานไม่เน้นเรื่องการเสี่ยงโชคเท่าไหร่ แต่อาจจะมาในเรื่องของผลตอบแทนอะไรแบบนี้ได้ ปัญหาหรือการติดขัดการเงิน ปี 69 จะคลี่คลาย และมีการปรับเปลี่ยนไป สุขภาพที่ต้องระวังเดือนกพ อุบัติเหตุ การผ่าตัด การเจ็บตัว เคล็ดลับ เสริมดวงดาวพฤหัสส่งผลดีต่อคุณ เลขดาวพฤหัส 5 19 ใช้ในการทำบุญก็ได้ สีมงคล สีเหลืองและสีครีม ราศีสิงห์เป็นปีแห่งการลืมตาอ้าปาก มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย หลายคนท้อแท้ แต่ในปี 69 จะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามา เวลาคุณเจอทางตัน คุณจะคลี่คลายไปได้ ขอให้เรามั่นใจในตัวเอง การงานจะมีเจ้านายมาช่วยจัดการ หรือลูกค้าหรือผู้ใหญ่มาช่วย สิ่งต่างๆที่เคยหนักจะเบาลงและคลี่คลาย คุณต้องเดินหน้าต่อ การเดินทาง การนำเข้า ส่งออก การติดต่อต่างประเทศส่งผลดี มีการเติบโตและมีความก้าวหน้า เวลานาทีทองก่อนเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ดี ที่จังหวัดที่ดีรออยู่ การเงินมีข่าวดี โชคลาภ ลาภลอย การลงทุน การขยับขยาย การทำอะไรเพิ่มเติม สามารถทำได้ดี ความรักต้องระวัง โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักดีกว่า คนโสดอย่าคาดหวังเยอะ คนมีคู่ระวังเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ระวังคดีความและการฟ้องร้องจะกลับมาเป็นความทุกข์ของเรา เคล็ดลับ เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเยอะๆ การทำบุญให้ปัญญา ทำบุญการศึกษา บริจาคค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ช่วงเดือนอันตรายเดือนสิงหาคม สุริยุปราคา จันทรุปราคา ต้องเร่งทำบุญ สีมงคล สีเทา สีหยาง ราศีกัน เป็นปีที่มีความคึกคักและเติบโต เป็นราศีที่ถูกทัก ถูกเตือนในปี 68 ที่ผ่านมา ปี 69 ดาวเสาร์ยังอยู่ตลอดปี แต่ดาวเสาร์ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ คุณจะมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้น ตำแหน่งสูงขึ้น มีความเครียดและมีความคาดหวัง แต่สิ่งที่เราทำมีการยอมรับ มีความสำเร็จ มีข่าวดีเข้ามา ปี 69 เป็นปีที่เติบโต มีสินค้าใหม่ มีบริวารเพิ่ม งานที่หนักขึ้น แต่มีความก้าวหน้าอย่างมาก ความรัก เรื่องครอบครัว มีโอกาสมีสมาชิกใหม่ ดี มีให้ลุ้น หรือคนโสดที่ผิดหวังความรัก จะมีการเริ่มต้นใหม่ในปี 69 และราศีมีนต้องดูแลจิตใจของตนเองให้ดี คุณอาจจะมีผิดหวังบ้าง แต่ต้องระวังสุขภาพ อุบัติเหตุมีโอกาสเจ็บตัว เดือนเมษายนดวงดาวแรง ต้องระวัง ใช้สติส่วนการเงิน จะแข็งแรงขึ้นในเดือนพฤษภาคม มีโอกาสมีข่าวดี มีโชคลาภเข้ามาพร้อมกัน ทำบุญโรงพยาบาล คนเจ็บป่วย หรือเราแข็งแรง บริจาคเลือด จะได้แก้เคล็ดดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไป สีมงคล สีเทา สีครีม เสริมพลังดวงดาวประจำตัว ให้ผลดีเรื่องโชคลาภ ขอบคุณจากใจที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา การงาน การเงิน การเรียน หรือเรื่องใด ๆ ก็ขอให้สำเร็จง่าย ๆ และผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเจอปัญหาขอให้มีพลังและกำลังใจ ฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ ขอให้มีรอยยิ้มในทุกวัน และสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานโหรพยากรณ์เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ